สวัสดีครับพบกับผมลุงชัยนะครับผมเช่นเคยนะครับที่สวนพริกนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำการนะครับใส่ปุ๋ย อินทรีย์นะครับหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับผมนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ การทำพริกนะครับก็ควรจะมีการใส่ ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์แล้วก็พวก อินทรีย์วัตถุต่างๆให้บ่อยขึ้นนะครับผมนะครับ เนื่องจากน้ำฝนนะครับที่ตกลงมาบ่อยๆแล้วก็ตกลงมามากนะครับมันก็จะ ชะล้างพัดพาเอาพวก ปุ๋ยนะครับหรือว่าธาตุอาหารนะครับออกไปจากบริเวณรากพริก ได้มากนะครับ นะครับพริกก็จะได้รับธาตุอาหารน้อยลงนะครับผม ดังนั้นเราก็ต้องมีการใส่พวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับพวกปุ๋ยคอกนะครับผมเพื่อที่จะทำการนะครับ ให้แร่ธาตุอาหารแก่พืชแล้วก็ อีกทั้งยังดูดซับเอาพวก ธาตุพวก เอ็น พี เค นะครับที่เรา ให้ก็คือปุ๋ยเคมีนะครับดูดซับเอาไว้นะครับให้ปุ๋ยให้ต้นพริกของเรา ได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับผมนะครับ เอามาดูนะครับว่าวัตถุดิบที่ผม วัสดุที่ผมนำมาใส่ แล้วก็ใส่ยังไงนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันด้วยกันเลยนะครับ วัตถุดิบนะครับที่ผมเตรียมมานะครับก็จะมี ขี้วัวแห้งนะครับผมนะครับขี้วัวแห้งนะครับ แล้วก็ ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับผมนะครับแล้วก็ ปูนขาวนะครับปูนโดโลไมต์นะครับผมนะครับ อ่าแล้วก็น้ำหมักนะครับอินทรีย์นะครับน้ำหมักเศษอาหารในครัวเรือนที่หมักเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับผมนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ใช้นะครับพลั่วนะครับหรือไม้แหลมๆอะไรก็ได้นะครับมาพรวนดินนะครับรอบๆโคนต้นพริกก่อนนะครับนะครับผม ครับถ้าดิน ที่เป็นลักษณะดินเหนียวหรือว่าดินทรายแป้งนะครับมันก็จะแน่นนะครับเนื่องจากฝนตกลงมานะครับ มันก็จะทำให้หน้าดินแน่นนะครับ รากพริกก็ไม่สามารถที่จะเดินได้สะดวก นะครับ เราก็ต้องมีการพรวนดินบ่อยๆนะครับหน้าฝนต้องพรวนดินบ่อยๆนะครับ สามารถที่จะพรวนได้บ่อยๆนะครับผมนะครับไม่เป็นไรนะครับ นะครับ สำหรับต้นพริกที่ปลูกใหม่กำลังเริ่มติดดอกนะครับแบบนี้นะครับ ที่อายุยังไม่ยังไม่มากนะครับนับนับแต่ วันที่ปลูกลงดินนี่ก็ประมาณ สองสัปดาห์นะครับผมก็สามารถพรวน นะครับให้ห่างจาก โคนต้นสักประมาณครึ่งฝ่ามือนะครับครึ่งฝ่ามือ นะครับผมก็จะช่วยให้ รากพริกนะครับไม่เป็น ไม่เกิดอันตรายนะครับจากนั้นนะครับก็ ใส่ขี้วัวแห้งลงไปเลยนะครับนะครับ เอาสักประมาณหนึ่งกำมือนิดๆนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ก็โรยรอบๆต้นเลยนะครับโรยรอบๆต้นเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ก็หนึ่งกำมือนะครับโรยรอบๆต้นเลยนะครับ ถ้าใครไม่อยาก ใส่เยอะไม่อยากเปลืองก็เอาครึ่งฝ่ามือก็ได้นะครับผม จากนั้นก็ พรวนกลบนะครับผมนะครับ จากนั้นก็พรวนกลบได้เลยนะครับผม นะครับ เราจะใส่ปุ๋ยคอกนี้ก่อนถึงจะพรวนก็ได้เหมือนกันนะครับก็สามารถทำได้นะครับ จากนั้นเราก็จะเตรียมน้ำไปรดนะครับผมนะครับก็นี่แหละน้ำหนึ่งบัวรดนะครับ หรือว่าประมาณสิบลิตรโดยประมาณนะครับเราก็จะเติม น้ำหมักนะครับใครมีน้ำหมักอินทรีย์อะไรก็นำมาใส่ได้นะครับผมนะครับ เราใช้แค่ประมาณนี้เองนะครับประมาณสามสิบซีซี สี่สิบซีซี นะครับห้าสิบซีซีหรือหนึ่งร้อยซีซีก็ได้นะครับแต่ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยซีซีนะครับก็ผสมลงไปเลยนะครับในบัวรด นะครับหรือว่าใน น้ำประมาณสิบลิตรนะครับผมนะครับ ก็คนๆนะครับผม คนๆนะครับแล้วก็นำไปรด ราดลงบนโคนต้นพริกได้เลยนะครับผม เนี่ยก็ลดลงไปเลยนะครับนะครับเอาแค่พอชุ่มนะครับผม นะครับ แค่นี้เองนะครับผม จากนั้นนะครับก็โรยด้วยปูนขาวนะครับประมาณหยิบฝ่ามือนะครับผม ปูนขาวก็จะเป็นองค์ประกอบของ แคลเซียมและก็แมกนีเซียมนะครับก็ช่วยปลดปล่อย ธาตุอาหารให้พืชนะครับก็จะมีธาตุอื่นๆด้วยนะครับพวกธาตุเหล็กแมงกานีสทองแดง นะครับโบรอนด้วยนะครับผมนะครับก็เอาประมาณนี้ก็พอ นะครับผม เหตุที่เราใส่ปูนขาวนะครับ หลังจากรดน้ำนะครับผมก็จะช่วยให้ปูนขาวนั้นทำปฏิกิริยากับความชื้นที่มีอยู่แล้ว นะครับมันก็จะช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ สักประมาณ สี่ห้า วันนะครับมันก็จะช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารและก็ ลดความเป็นกรดเป็นด่างในดินนะครับแล้วก็ทำให้ รากพริกนั้นสามารถ ดูดซับหรือว่าใช้ธาตุอาหารได้ดี นะครับผมแล้วก็ยังป้องกันพวกเชื้อรานะครับพวกเชื้อโรคต่างๆได้ด้วยนะครับผม เราสามารถที่จะใส่เลยลงไปก่อนได้เลยนะครับหนึ่งกำมือนะครับ เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่นะครับสดๆจากโรงงานนะครับเนื่องจากว่ามัน มีส่วนผสมของ เขาเรียกว่าโซดาไฟนะครับเยอะนะครับมันจะทำให้เกิด ความร้อนนะครับทำลายรากพืชรากพริกของเรานะครับผม นะครับมันจะมีอันนี้ด้วยนะครับ ฟางนะครับเศษฟางที่ผมนำมาคลุมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็พรวนไปเลยนะครับพรวนไปเลยนะครับ พรวนให้ดินมันคลุกเคล้าเศษฟาง คลุกเคล้ากับดินลงไปได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่า อ่ามันจะได้ช่วยให้ เขาเรียกว่าดินนะครับมีความร่วนซุย นะครับแล้วก็ช่วย นำพวก ออกซิเจนลงไปในดินได้ด้วยนะครับผมนะครับ สามารถที่จะพรวนนะครับเอาดินเข้ามากลบโคนได้นะครับผมนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนนี่ก็ควรจะกลบโคนบ่อยๆนะครับ ก็ควรจะทำบ่อยๆนะครับ เดือนละครั้งนะครับหรือว่า ถ้าใครมีเวลานะครับก็ เดือนละสองครั้งนะครับผมก็จะดีมากๆเลยนะครับ การทำวิธีนี้นะครับก็จะทำให้ต้นพริกนะครับ เจริญเติบโตนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ดูดซับธาตุอาหารได้เยอะนะครับก็จะช่วยช่วยให้ต้นพริก นะครับออกดอกติดผล ได้เยอะขึ้นนะครับผมครับก็จะช่วยเพิ่ม ผลผลิตได้ดีนะครับผม วิธีนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่มีเวลานะครับมีเวลามากเลยนะครับแล้วก็ปลูกไม่เยอะนะครับ ปลูกไม่เยอะก็จะมีเวลาทำแบบนี้ได้นะครับผมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการทำแบบเขาเรียกว่าพิถีพิถันเลยนะครับ พิถีพิถันเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ปลูกเยอะเราก็ทำแบบนี้เลยนะครับพิถีพิถันนะครับเพื่อ เพิ่มผลผลิตนั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิตนั่นเองนะครับ ทำสักหนึ่งไร่อย่างเงี้ยนะครับก็จะ เทียบเท่ากับคนที่เขาทำเยอะๆทำหลายๆไร่นะครับผม นะครับ ถึงแม้เราจะปลูกน้อยนะครับแต่ผลผลิตเราที่ออกมานะครับมันก็จะ เยอะนะครับ ปลูกหนึ่งไร่ก็อาจจะได้ผลผลิตนะครับเทียบเท่ากับคนที่ปลูก สองไร่สามไร่ นะครับก็เป็นไปได้นะครับผมมันอยู่ที่ความขยัน เอาอกเอาใจใส่ดูแลนะครับผม ช่วงนี้นะครับพริกที่ที่ปลูกใหม่เนี่ยก็เริ่มจะมีการแตกตาดอกนะครับผม เพราะว่าอายุพริกก็มากแล้วนะครับ นับตั้งแต่วันที่เพาะกล้าก็มาถึงวันนี้ก็ประมาณ สี่ห้า เดือนได้นะครับผมนะครับก็จะเริ่มมีการ ติดตาดอกนะครับเตรียมออกดอกติดผลปุ๋ยเคมีที่ใช้นะที่ใช้นะครับ ก็จะมีสูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับหรือว่าสูตรเสมอ นะครับใส่สลับกับแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเพื่อ เพิ่ม ฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมนะครับให้เขาไปบำรุง ตาดอกนะครับบำรุงดอกบำรุงขั้วดอกนะครับช่วยให้ขั้วดอก แข็งแรงนะครับ ไม่ไม่เหลืองนะครับไม่หลุดร่วงนะครับผมนะครับ ก็หามาใช้สลับกันหรือว่าบางคนขี้เกียจ สามารถที่จะผสม กันใส่ลงไปได้นะครับผมนะครับ การใส่ก็ไม่ควรที่จะใส่แบบโรย หว่านนะครับก็จะควรจะใส่แบบเป็นจุดนะครับเหมือนที่ผมเคยทำคลิป ที่ผ่านๆมานั่นแหละนะครับทุกท่านก็นะครับสามารถที่จะเลื่อนไปดูได้นะครับผมนะครับ หรือว่ารอคลิปถัดไปนะครับที่ผมจะมา ทำการใส่ปุ๋ยนะครับให้ดูว่าใส่แบบไหนยังไงนะครับผม การดูแลพริกนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะใช้ความขยันหมั่นเพียรแล้วก็หมั่นเอาใจใส่ดูแลนะครับ ในการทั้งใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรต่างๆ แล้วก็ปุ๋ยเคมีแล้วก็การฉีดพ่น ทางใบนะครับผมเพื่อ เพิ่มธาตุอาหารพวกธาตุอาหารรองอาหารเสริมนะครับผม ได้รับธาตุอาหาร อย่างเพียงพอนะครับผมนะครับเอาละครับคลิปนี้นะครับก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ